แต่ละคนบอกมาแล้วว่าคุณจะพลาดอะไรไปถ้าคุณปฏิเสธแต่ละคน เพราะฉะนั้นดับไฟ6คนเหลือ2คนแล้วมาเคลียร์กันใหม่เชิญ
โอเคครับ
เชิญค่ะ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับขอโทษไม่ว่ากัน ขอโทษนะครับ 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 ขอโทษนะครับหญิงหญิง
เชิญค่ะ โอ้ยตายเร็ว
เอาละฮะ
กึ่งกลางเลยอะ
ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับสองสาวโสดที่ยังอยู่ตรงนี้
ครับ
ปาร์ตี้เป็นขนมห่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ฮะปาร์ตี้เป็นพริตตี้
อืม
ส่วนปุยนุ่นนะฮะเมื่อกี้เธอก็เพิ่งบอกนะฮะเขาทำรับเหมาก่อสร้างด้วยตอนในข้อมูลเห็นว่าทำธุรกิจส่วนตัว เป็นโสมสกัดด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วถ้าเกิดคุณจะจำเหตุผลที่เธอบอกได้ ปุยนุ่นบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำกับงานที่เธอทำนั้นมันจะเข้ากันอะไรถึงปานนี้ ปาร์ตี้ไม่มีเหตุผลอะไรซับซ้อนก็แค่บอกว่ารอการมาของคุณครับ แต่คำถามที่คุณเตรียมมาวูดดี้
ครับ
น่าจะทำให้อะไรชัดเจนขึ้นไหนลองดูซิคุณเตรียมอะไรมาเพื่อเรา
ก็สืบเนื่องจากที่ผมไว้ผมยาวนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็อยากจะถามสาวๆว่าคุณมีวิธีการรักษาสุขภาพผมยังไง
อ่ะ
วิธีการดูแลผม
ปุยนุ่น กับปาร์ตี้คุณดูแลเส้นผมของคุณอย่างไรเล่าให้เราฟังหน่อย ปาร์ตี้เล่ามาหน่อยครับคุยได้ตอบก่อน
คือหนูอะ เป็นคน ไม่ค่อยชอบสระผม
เออเอาเข้าไป
คือหนูอะก็จะสระ ด้วยการที่ทำผมบ่อยๆอะค่ะ
เออเออ
หนูเป็นพริตตี้ก็ทำผมบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้ามันโดนสเปรย์อะไรบ่อยๆมันก็จะอยู่ทรงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูก็จะไม่ค่อยสระอะไรเท่าไหร่คือแต่ว่า
อ๋อ อาทิตย์ละกี่ครั้งอะ
อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ3 ครั้งค่ะ
อ๋อก็ยังไหวอยู่นะก็วันเว้นวันนะ
ค่ะ
อ๋อก็เก็บผมไป่ทำงาน
ใช
เออ
อะไรอย่างงี้
แต่ว่าหนูก็จะเข้าร้านทำผมอบไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยดูแลเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยตลอดค่ะ
ทรีทเมนต์อะไรมะ อ๋อ อ่าโอเค
แล้วปุยนุ่นล่ะครับคุณดูแลเส้นผมยังไงฮะ
ปกติเป็นคนสระผมทุกวันค่ะ แต่ว่าจะสระตอนกลางคืน
อืม
เวลาสระก็จะส่วนใหญ่นะคะ จะสระอย่างเดียวแต่ว่าใน
อืม
1 อาทิตย์เนี่ยที่สระทุกวันเนี่ยจะมี 3 หรือ 4 วันที่ใส่ครีมนวดแล้วก็ทรีทเมนต์ไปด้วย แล้วก็ใน 1 เดือนจะเข้าร้านทำผมอบไอน้ำประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ
ก็ดูแลผมกันดีนะ
ครับ
คุณได้ทราบเคล็ดลับแล้วฮะ
ครับ
สาวๆแต่ละคนก็บอกวิธีการดูแลเส้นผมแล้วผมแกดูแลมันยังไงอะ
ก็ให้มันปล่อยยาวงอกออกมาก็เป็นบุญผมมันแล้วค่ะพี่
ปล่อยให้มันงอกตามมีตามเกิดนี่เราพูดถึงเส้นผมหรือสนามหญ้าฮะเนี่ยก็ปล่อยมันงอกๆไปของผมก็ดูแลไม่ยากดูแลไม่ให้มันร่วงเนี่ยแหละฮะพยายามไม่ให้มันจากหัวกระบาลผมไปเนี่ยครับ
สวยอยู่แล้ว นะ
จริงๆ
ก็
ผมว่าการที่ผมร่วงอะไม่ใช่ปัญหา
เออ
ปัญหาคือมันไม่ขึ้นปัญหาคือมันไม่ขึ้น
เออว่ะ
ใช่ไหม
โคตรเฉียบโคตรเฉียบเลย
เพราะมัน
เฉียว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 เฉียบ
ล่วงอ่ะไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
คือล่วงมึงล่วงไปแต่ช่วยขึ้นมาด้วย
ฮะ
ใช่
แต่ปัญหาคือแม่งไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ผมไปคลินิกปลูกผมอ่ะเขาบอกผมก็บอกว่าเนี่ยผมมันร่วงเกิดจากอะไร
ดี
ผมก็บอกว่ามันเกิดจากความเครียดแล้วคุณเน็กเครียดเรื่องอะไรฮะผมเครียดเรื่องผมร่วงเนี่ยแหละครับผมเครียดเรื่องผมร่วงเนี่ยแหละครับ ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร
วนไปวนมา
ซับซ้อนซับซ้อน
ผมร่วงเกิดจากความเครียดก็เครียดเรื่องผมร่วงเนี่ยวนไปวนมา
อ๋อ
ผมร่วงไม่ใช่ปัญหา
แต่เคยผมไม่ขึ้นเนี่ย
ปัญหาคือมันไม่ขึ้นครับ
โหหมดปัญหาแล้วพวกเรา
เพราะนั้นเอาล่ะ เราพักเรื่องทรงผมไว้ก่อน
ค่ะ
เรื่องผมไว้ใจหวี เรื่องไว้ใจครับ ดีแล้ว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  ปาร์ตี้และปุยนุ่น
เอาสิเอาสิ
ก็ได้บอกเคล็ดลับการดูแลเส้นผมแล้วมันมีผลต่อการตัดสินใจของหนุ่มโสดคนนี้ยังไง แสดงให้เราเห็นโดยการดับไฟหนึ่งคนและพาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา
โอเคครับ
ไอ้ฮะไอ้ฮะ
เชิญค่ะ
พี่ก็ไม่อยากจะทำ เหรอพี่เริ่มเกิดคนนึงก็ได้ ขอโทษนะครับปุยนุ่นพี่ขอโทษนะครับ
นี่เขาควงเลยนะจ๊ะ
อันนี้ผมคงต้องถามปาร์ตี้เป็นพิเศษแล้วฮะ
ว่าไงคะ
อย่างที่เราเห็นมาถึงรอบ3ปาร์ตี้ไม่เปิดไฟผู้ชายคนไหนเลยทำไมต้องเป็นคนนี้ปาร์ตี้
เออ
หนูชอบผู้ชายสไตล์นี้ค่ะชอบทุกอย่างที่เป็นเขาคือเขาใช่
เออ เนาะ จะทรงผมหน้าตาบุคลิกลักษณะนิสัยการพูดจา
ใช่ค่ะ
นี่ act เลยอย่ามา act วูดดี้มึงอย่ามา act นี่ act เลย act เลยรอเลย โอ้โห ก่อนเดททาลิปมันเพื่อความมั่นใจหน่อยไหมฮะหรือว่ายังไง
อีกแล้วเหรอ
พาไปทาข้างหลัง
เดี๋ยวพาไปทาข้างหลังโอเคไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะปาร์ตี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง
ค่ะ
อันนี้ของหนู
ขอบคุณค่ะ
ถูกปะเนี่ยเรียกหนูถูกปะอายุเท่าไหร่เรา
28ค่ะ
28นะ แล้วบ้านอยู่แถวไหนกันเนี่ย
ตอนนี้อยู่นวมินทร์ค่ะ
ฮะจริงดิ
พี่อยู่แถวนั้นเหรอ
แถวนั้น
อ๋อค่ะ
ใกล้ๆกันนะสมพงษ์กันนะ อันนี้จะกลับเลยไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาหาอะไรกินกัน <laughs> เราเล่นกันเราเล่น
ทำไมถึงเลือกตีอ่ะ
อ๋อก็ ตรงๆดีนะรู้สึกถึงว่าหนูคำพูดมันจริงใจโอเคไหมล่ะโอเคใช่ไหม
โอเคค่ะ
เนาะ แต่ว่าเรามาลองกินก่อนไหม
ได้เหรอ
งั้นคาราเมลนะหวานๆนั่นน่ะ อุ้ย
เดี๋ยว ตลกวะเนี่ย
<laughs> พลาดจริง นั่นที่ชื่อปาร์ตี้แสดงว่าต้องปาร์ตี้ด้วยสิเรา
ก็แต่ก่อนก็ แต่ว่าพอโตแล้วมันก็ไม่
เบื่อไปเองเนาะ แต่พี่ถามจริงๆคือพี่ขึ้นมานี่คือมันใช่เลยเหรอหรือยังไงเห็นน้องที่เดินมาเขาบอกเนี่ยพี่เขาไม่เคยแกะไม่เคยกดให้ใครนะ
ใช่ถ้าไปย้อนเทปดูแต่ละเทปอะคือหนูอะไม่เคยเปิดไฟใครถึงรอบสามแต่อันเนี้ยคือหนูรู้สึก หนูชอบผู้ชายสไตล์นี้หนูชอบผู้ชายแบบ แนวนี้เซอร์เซอร์สไตล์แบบนี้พี่เป็นคนหวงหวงหวงแบบผมหวงตัวหวงอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่
หนูจับได้ไหม
ได้เลย
ได้เหรอ
ได้ดิ
อุ้ย ผมสวยมาก
ผมดีไหม
ผมสวยมากเป็นผู้ชายผมสวยมากเลย
เอาไปเส้นหนึ่งป่ะ
จะทำเสน่ห์ใส่ปะเนี่ย
ไม่ได้ทำบ้าเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะอะไร
เขาคงไปตัดผมตัดอะไรกันแล้วล่ะค่ะคุณ
ชอบที่ปาร์ตี้พูดนะ
ยังไงคะ
คือรอการมาของใครสักคนน่ะ
นี่
การรอการมาของใครสักคนเราได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าใช่จริงๆมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
คือใช่แล้วมันก็คือใช่เลยการรอคอยบางทีคือของหวานนี่
อ่ะพูดเองถูกใจเอง
เนี่ยที่รออยู่ทุกวันนี้ถ้าเจอเข้าไปนะเว้ย อย่าโดนตัวกัน ก็ได้
คนใหม่มาอยู่ละตอนนี้
นานิ้งสวัสดีค่ะ
เอาละหนุ่มโสดคนต่อไปเขาพร้อมเต็มที่แล้วหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
You gotta understand that we get one chance, one chance. You
แหมกำลังสนุกเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ความสนุกยังไม่หมดอยู่เพียงเท่านี้นะคะ ต้องติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้าว่าหนุ่มโสดจะได้ไปเดทหรือไม่ ถ้าคุณอยากจะมีประสบการณ์ร่วมแบบนี้สมัครกันเข้ามาค่ะ ที่ tvthunder.co.th รวมทั้ง facebook.com/takemeoutthailand ค่ะ
คุณจะไม่พลาด เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ในทุกวินาที เข้าไปที่ youtube.com/tvthunderofficial
และวันนี้ขอบคุณ MTI ที่ทำให้สาวๆของเราและหนุ่มๆของเราดูดีเสมอค่ะ
ทุกครั้งที่เปิดมาเจอเราบอกได้เลยฮะว่าความสนุกสนานรออยู่ตรงนี้เสมอครับ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าชอบผิวขาวดูหนูสิพอๆกับพี่แม่เลย
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่ไหมฉันดำกว่าแกขอโทษจริงๆ
อย่าไปเทียบ
พี่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมคะ
เชื่อครับ
แล้วพี่เชื่อไหมคะว่าวันนี้เราจะได้ไปเดทกัน
แต่สำหรับหนูอะพรหมลิขิตหรือว่าจะสู้จริตหญิง
พรหมลิขิตหรือจะสู้จริตหญิง
รู้สึกว่าการที่เราใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรที่ซับซ้อนเกี่ยวกับเรื่องคนรักเก่าเป้รับไม่ได้